สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ ปิดโฆษณาแอป v360 pro นะครับเป็นแอปดูกล้องวงจรปิด CCTV นะครับที่มันมีโฆษณาเต็มไปหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีการปิดอย่างถาวรนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับที่เจอปัญหาเหมือนผมนะครับที่ใช้แอป v360 pro นะครับโฆษณามันเยอะเหลือเกินนะครับเราจะปิดยังไงนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับโฆษณานะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับมันก็จะมีโฆษณาเต็มไปหมดนะครับทีนี้วิธีการปิดนะครับให้เราออกจากแอปไปก่อนนะครับ ออกจากแอป360 pro ไปก่อนนะครับ แล้วนะครับไปที่การตั้งค่านะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ ไปที่นะครับการเชื่อมต่อและการแชร์นะครับสำหรับโทรศัพท์ บางรุ่นนะครับมันอาจจะเขียนว่าการเชื่อมต่อนะครับเอาเป็นว่าไปที่การเชื่อมต่อก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดตรงที่คำว่านะครับ DNS ส่วนตัวนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับให้เรากดตรงที่นะครับ DNS ส่วนตัวที่ได้รับการกำหนด ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงที่ปรับเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วนะครับให้เราใส่ภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ dns@guard.com นะครับตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเอาใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ให้ใส่ภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็ ตั้งค่าสำเร็จนะครับให้เราออกจากหน้าตั้งค่าไปเลยนะครับ ออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาบนแอป v360 pro อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับโฆษณาหายไปแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่ต้องการให้โฆษณามันปรากฏขึ้นมาบนแอป v360 pro นะครับซึ่งมันอาจจะกวนใจเรานะครับเพราะว่าเราซื้อกล้องมาแล้วแถมโฆษณาให้เราอีกนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับคนที่ ทำแอป v360 pro นะครับเพราะว่า กล้องเราก็ซื้อมาแล้วนะครับแทนที่จะให้แอปเราฟรีๆมาใช้เราฟรีๆนะครับแต่ดันมีโฆษณาติดมาด้วยนะครับอันนี้เรา ไม่โอเคนะครับสำหรับคนที่ใช้แอป v360 pro นะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ส่วนแอปอื่นนะครับ มันก็จะปิดไปด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งค่า DNS นะครับ แล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษเหมือน ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคนที่ใช้กล้อง CCTV เปิดด้วยแอป v360 pro นะครับ สวัสดีครับ